เฮ้ยเฮ้ยคูรีครับ เศษดิ เฮ้ย มันแรงจริงจิมเฮ้ย คอนดอร์ครับ เอาไปอีกคนนึงครับ ยานแม่ลงไป เศษหรือวิ่ง regen ครับผม ตัวนี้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  เฮ้ย ดักดัก โอ้ยเศษโอ้โหยหายตัวก่อน <laughs> หายตัวก่อน เฮ้ย เสาเสีย เอาไปดีครับ เอาไปดีครับ อะไรเอ่ย แพ้ครับ เศษ มา มาเดก็มาดิวะ โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ravager ปืนลำโพงกลางกัน เฮ้ย Growler เลยนะ เลเวลหนึ่ง Mark สามครับผม damage จะอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย ครับ ยิงที่ระยะ ห้าร้อย เมตร และ reload เจ็ด วินาทีมันก็จะเป็น auto reload นะ ยิงจนหมดอ่ะแล้วมันก็จะ auto reload ขึ้นมา auto reload ระหว่างยิงขึ้นมาเรื่อยๆครับผม และโดรนก็ต้องใช้โดรนตัวนี้เลยเพราะว่าถ้าเกิดหุ่นตัวไหนที่หายตัวอยู่และออกจากการหายตัวเนี่ยมันก็จะทำให้ที่เรายิงออกไปเนี่ยสามารถล็อกศัตรูได้ครับผมว้าสุดยอดสำหรับความเชี่ยวชาญของ Ravager ครับผมก็จะใช้แบบนี้เลยนะ ไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าเจ้า Ravager ที่ใช้ปืนลำโพงกลาง Growler โหดๆเนี่ยมันจะเล่นสนุกเล่นมันสักขนาดไหนครับผมไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย โอ้โหสามคนเลยเหรอ สามคนเลยเหรอ นั่นไงดักอีก ดักตาทิพย์ด้วย ไปครับ เอาดีวะ เอาดีวะ มา มา โอ้ย เจ็บปวด ขอเนื้อชูไปก่อนครับ อ่ะ ปีน ปีน เริ่มปีนแล้ว สวยแล้ว โอเค เพื่อนเราเข้ามา แหม กว่าจะเข้ามาได้นะ โอ้ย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 ตัวนี้ครับ เฮ้ย อะไรมันสูงจังอะ บินเหรอ ว้าว จัดไปครับ เฮ้ย แพ้ว่ะ แพ้ว่ะ เสร็จว่ะ เสร็จว่ะ ยังอีก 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 โอ้โห มา เราจะเจอกับ เดี๋ยวนะ แอบดูคนนู้นก่อน เฮ้ย คอนดอร์ครับ Raptor ครับ ล็อกไว้ไม่ให้โดดครับ โอเค ติด last stand ครับ corner shoot ไปก่อน corner shoot เฮ้ย หายตัว นี่ไง นี่ไง หายตัว ต้องโดนแล้วล่ะ เดกอนน่ะ เสร็จครับผม โอเค ว้าว อ่า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เริ่มโล่ง เริ่มโล่งแล้ว เริ่มเคลียร์ ฮันแน่ ฮันแน่ คอนดอร์ ไป ไป ไปไหนก็ไป คอนดอร์ครับ เสร็จ โอ้โห เอาไปอีกคนหนึ่ง กิ้วกิ้วยานแม่ลงไป หายตัวก่อน Raptor เหรอ เฮ้ย คูรี คอนดอร์ครับ ล็อกไว้ก่อน ล็อกป่ะ ต้องล็อกป่ะ ไม่ต้องล็อกแล้ว <laughs> โอ้โห นี่ไงเป็นไงของพี่แรงอ่ะ ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเฮดิสว่ะ อ้าวโล่หมดแล้วเหรอ โล่หมดแล้วเหรอ เฉียวเฉียวก็เสียวแล้ว จัดไปครับผม โอเคตัวนี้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 เฮ้ยดักดัก โอ้ยเสร็จโอ้โหยหายตัวก่อนหายตัวก่อนเฮ้ยเสาเสีย เอาไปดีครับเอาไปดีครับ เขาจะเกิดป่ะ เขาเกิดไหมเขาเกิดไหมเกิดมาโดนเลยนะ โอ้ยโอ้ยซวยแล้วซวยแล้วซวยแล้วหายตัวก่อนครับ ตาทิพย์ด้วยมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบดีนะมีตาทิพย์อ่ะ เกิดอีกไหมอ่ะเกิดอีก โอ้โหหายตัวครับ เฮ้ยลีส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 ดักด้วยเสร็จเลยดักนี่แหละเสร็จเพราะไอ้ดักนี่แหละ <laughs> โอ้โหเสาหายหมด Ravager หายตัวก่อน เฮ้ยเฮ้ย หายตัวไม่ต้องแล้วแหมเปิดตาทิพย์นำเลย ดักครับ เซตโอ้ยรอดไปหายตัว โอเคโอเคลุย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะแรปเตอร์ครับ ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อู้ เพื่อนเราเพื่อนเรา ไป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 เฮ้ยไททัน ล็อกไว้ก่อน ไม่ทันล็อกไม่ทันว่ะเพื่อน sorry นะ เราล็อกไม่ทันจริงๆไอ้นี่ครับ เปิดตาทิพย์รอเลย เซตหายตัวจ้าหายตัวจ้า อะไรมายิงปิดๆนะเมื่อกี้ รู้สึกนะ โอ้โอลุกครับ เฮ้ย ดิสเทรียเหรอ อะไรทำอะไร จัดไปครับลุกครับ โล่แตกแล้วโล่แตกแล้วเฮ้ยเข้าดีนะดูดิ สองหนึ่งหายตัว นี่ไงเราช่วยเพื่อนก่อนเราช่วยเพื่อนก่อน เซตโอเคนี่ไง มีตาทิพย์ไม้ดิวเลอร์ไอ้ลาวินเจอร์ก็จุกจุกเหมือนกัน โอ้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  เฮ้ยฟูจินเหรอ โอ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าด้านหลังไม่เห็นทาง โอ้ย อะไรวะ เอาเสาด่วนเลยครับ โอเคหายตัวก่อน โอ้โห ไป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 เอาเสาดิ นี่คือเอาหุ่นตัวนี้มาวิ่งเสาเหรอวะ <laughs> มันก็ใช้ได้แหละเออ มาเสาก็เสาวะ โอเคมีข้างหลังแล้วไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะ อุ้ย แหมดีจริงไม่โดนนะไม่มีใครเกิดนะ โอเคไปครับ เฮ้ยตัวเราจะหมดเหรอ สวยแล้วต้องต้องรีบเอาเสาแบบด่วนๆเลยอ่ะ คนเราเหลือสามฝั่งนู้นเหลือสี่ เสร็จกัน สักหน่อยเหอะเรียบร้อยไป Titan Slayer ครับ เกินไหมไม่เกินนะยานแม่ลงไปครับ โอเคไปบ้านดีกว่าไปช่วยเพื่อนที่บ้าน ไปครับซิ่งเลย โอ้โห นี่แหละเอาเสาก่อนเลย beacon first ว้าว เอาดิโบ๊ะเดียวอ่ะก็โบ๊ะเดียวก็อยู่แล้วเปล่าโอเค มาจ้ะ อือหือ ช่างรุนแรงกันเหลือเกินนะ โอเคเราจะ เอาเสาก่อนนะคือเสาหายหมดไม่ได้ดิเดี๋ยวนะมี มีไอตัวดักมาด้วยโอเคครับดักครับ โห โอ้โหดักดักดักหายตัวว่ะดักหายตัวว่ะ โอ้ยโอ้ย เศษครับอือหือ นี่แหละคือแรงไว้ก่อนได้เปรียบ <laughs> โอ้โหเต็มบ้านเลย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเว้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ล็อกไว้ก่อนเลยครับ โอเค ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยมา จัดไปดิจัดไปดิเฮ้ยหายตัวหายตัว โว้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 มา เอาไป เอาไปเรียบร้อยครับ โอ้โหแรกเรียบร้อยไป มามางู งู ลงมาจ้า โอ้โหทีเดียวอยู่เลยทีเดียวอยู่เลย โอ้ยโอ้ยโดนล็อก อือหือ เฮ้ยเฮ้ยคูลีครับ เศษดิเฮ้ยมันแรงจริงจิมเฮ้ยคอนดอร์ครับ เอาไปอีกคนนึงครับยานแม่ลงไป เศษหรือวิ่งรีเจนครับผมเฮ้ยแรงจริงว่ะสะใจ นี่ไงนี่ไงแรงไปป่ะ <laughs> ไม่ใช่โปรนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรมันหายตัวทำไมมันหายตัว โว้โว้โว้หายตัวครับ หืมโอ้ดักเพื่อนเราตกใจ ตาทิพย์ครับ เซตวู้ วู้ มามามา โอเคไปก่อนเพื่อนไปก่อนเพื่อน แอบก่อนรอ skill แป๊บนึง <laughs> รอ skill ก่อน เดี๋ยวนะ โอ้ยให้เมาเลอร์ว่ะ ไอตัวข้างไกลๆครับ นี่ไงโดนไปดิโดนไปดิ corner shoot ไปครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมอือหืออือหือ เฮ้ย โอ้โหไม่ทันเลย อือหือ ไปยัง อ่ะขอทีเดียวขอทีเดียว เฮ้ยนี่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 ดักเหรอดักเหรอมาเลย โอ้โห เลือดยุบหัวไปเราอ่ะฮะ ไปครับเข้าเข้าอุโมงค์ก่อน เฮ้ยตัวนี้ครับคอนดอร์ครับ ล็อกไว้ครับ จัดไปดิเอ้ยเอาอะไรเอาอะไร ยานแม่ลงไป เปิบครึ่งหลอดหายตัวก่อน ไม่ไหวไม่ไหว ดูนะฝั่งนี้มันหนาแน่นว่ะ โอ้โห โอเค จัดไปดีครับจัดไปดีครับแอบแอบไอ้นี่ตัวอะไรเอ่ยฮัลโหล อืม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  raptor ครับอือหือ เร็ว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 เอาไปเอาไปอีกเอาไปอีกเออหูเลือดทั้งหมด โอ้ เลือดอยู่ห้าหมื่นหายตัวก่อนเพื่อที่ฮิวเลือดได้เร็วขึ้น โอ้ยแหมมันแค้นมันแค้นมันแค้น ไปอะไรกันวะเนี่ย ไหนเนี่ยใครใครใคร คอนดอร์ เศษดีกลางอากาศ <laughs> วู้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  โอ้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  corner shoot ไหมครับไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวก่อนนะหายตัวครับ มาโผล่มาโผล่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะโอ้ยไซเรน เดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่นะ คอนดอร์ครับล็อกไว้เศษ วู้ นี่แหละคือมันดีตรงที่มันสามารถล็อกได้เว้ย ยิงปุ๊บล็อกปั๊บเลยเนี่ยโดรนเนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว raptor มาอีกแล้วครับเราเพ่นก่อนครับเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยอะไรแวบๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเคถ้าเกิดเรามาข้างหลังอะ เสร็จครับโอ้โห เอาดิเอาดิ <laughs> โคตรแรง สะใจมากอะ damage โคตรสะใจอะ ไอ้เขาเมาเลอร์ลงมาว่ะ จะรอดหรือเปล่าวะเมาเลอร์ดูดูแป๊กแป๊กเข้าไปดีครับ โอเคเขาเหลืออยู่สามสี่คนนะ ไอ้นี่เอ๊ะจะจะแหมไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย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  เดี๋ยวก่อนนะไอ้ไซเรนนี่มันแหมป่วนนะ โอเคครับ วันนี้ครับ raptor ครับล็อกไว้ล็อกไม่ได้ว่ะแต่ว่าสวนกลางอากาศได้ครับ เซตยานแม่ลงไป โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วหายตัวก่อน โอ้แอมบลูเหรอบลูเหรอไอ้บลูเหรอเฮ้ยนี่เมาเลอร์ครับไม่โดนกิ้วกิ้วไม่โดน โอ้ยดีเหลือสี่ปืนเออ คิดว่าตัวเองเป็นไอ้นั่นก็ได้เป็นเดกอนไอ้ไม่ใช่เป็นไทฟอน โอเคครับ เฮ้ยนี่เจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้วมันเจอแล้วเราก็เจอเขาก็เจอเราเสร็จเลย แงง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 แง โอเคเพื่อนเราเข้าเสากลางไหม ไม่มีใครเข้าครับไม่เป็นไร เฮ้ยล็อกอะไร ล็อกเป้าอะไร โอ้ย โอเคหายตัวครับ เอาเหรอจะเอาเหรอโอ้โห เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน อย่าแหลกสิจ๊ะ นี่ไงนี่ไง หายตัวก่อน ปับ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 เซตไอ้นี่จะมาแอบทำอะไรเซต ว้าวว้าวว้าว ทำอะไรวะเนี่ยทำอะไรวะเนี่ย หายตัวครับ เฮ้ยเต็มบ้านเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเต็มบ้านเราเลยว่ะเฮ้ยเสานี้เต็มเหมือนกันเฮ้ยเรามาทำอะไรวะเนี่ย เสร็จครับมามา โอ้โห เสร็จกันเอา godlike กันไปดิ godlike กันไปดิโอ้ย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 สองหนึ่งหายตัวครับ โอ้โห เวอร์ เวอร์มาก ปืนดีนะปืนไม่แตก โอ้โอตัวอะไรเอ่ยแพ้ครับ เสร็จ มา มาเดก็มาดิวะโอ้โห เสร็จดีครับเสร็จดีครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ โอเคเรา ยานแม่ลงมาครับ โอเค เฮ้ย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  เอาอีกเอาอีก ต้องเอาต้องเอาครับต้องเอาครับไม่ได้ครับไอ้พวกนี้เอาไว้ไม่ได้เฮ้ยอ๋อมันหายตัวเลยครับ หายตัวแล้วก็หายตัวมั่งดิ เฮ้ยไอ้นี่คอนดอร์ ไม่ได้ครับผมลงมายังลงมายัง เซต ว้าว raptor ครับเอาไปเอาไป เฉียวเฉียวนะเฉียวเฉียวนะโอ้โหเข้าเนื้อดี หายตัวครับเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอเซต อือหือตึงอ่ะอย่างตึงอ่ะ ไอตัวนี้ครับ โผล่มาปะล่ะ ปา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 ไปครับ ว้าว กลับมาลงจอดแล้วผมเฮ้ยเวอร์มาก <laughs> เฮ้ยก็คือมันแรงจริงๆอ่ะปืนลำโพงมันก็แรงใช่ไหมแล้วฮิวเลือดก็ไม่ได้อีกต่างหาก เฮ้ยแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังครับผมซึ่งตอนนี้ ศัตรูเกือบทุกคนรวมทั้งผมด้วยอ่ะก็ใช้ไม่โดรน Seeker ใช่ไหมโดรนตาทิพย์ใช้โมดูลตาทิพย์อย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังอาวุธที่มันมีระยะไกลกว่าปืนพันร้อยปืนแปดร้อยส่องเข้ามาดักอย่างเงี้ยโอ้โหถ้าเกิดเข้ามาประชิดได้เจ้า Ravager นี่ก็ถือว่าเล่นลำบากเลยนะคือต้องซุ่มยิงแหละซุ่มยิงช่วยเพื่อนคอยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเจ้าปืนลำโพงก็ใช้ได้นะยิงทีเผลอยิงไททันก็ยังถือว่าเข้าดีเพราะว่ามันก็ไม่สามารถฮิวเลือดได้ยิง Raptor สวนกลางอากาศก็พอได้อยู่ <laughs> แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกับเจ้า Ravager ชุดนี้เพื่อนๆชอบเซตไหนมากกันระหว่างเจ้าปืนแปดร้อยหรือว่าปืนลำโพงก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและ Ravager ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล